นี่ทุกคนดูเนี่ยมัน นี่ทุกคนตอนนี้เราเห็นตัวนะนู่นน่ะมันกำลังบินวนอยู่บนท้องฟ้านู่น ซึ่งมันเนี่ยไกลมากนะเพื่อนๆอาจจะแบบมองไม่เห็นหรอกมันอยู่ทางนู้นนู่นโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่รถแล้วก็เราก็จะไปนั่งรถไปฝั่งนู้นกันนะมันจะอยู่ฝั่งหนึ่งอะ นี่ทุกคนตอนนี้คือว่ามันบินมาหาเรานะเนี่ยจากตรงว่าเราจะขี่รถไปแต่ว่าตอนนี้มันบินมาหาเราเนี่ย อันนี้มันคือเหยี่ยวหางแดงนะทุกคนมันจะมีตัวหนึ่งแล้วก็มันก็จะบินวนอยู่บนหัวเราเนี่ยมันบินไม่สูงมากประมาณ 300-400 เมตรเนี่ยมันอยู่บนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำไอ้กับดักไว้แถวๆนี้นะเนี่ยทุกคนไอ้ที่เราจะใช้ล่อมันนั่นก็คือเนี่ยลูกเจี๊ยบมันคือลูกไก่นะทุกคนนี่แหละเดี๋ยวเราจะเอากำไว้ในมือแล้วก็ตอนที่นกเหยี่ยวมันบินลงมาฉกปุ๊บเราก็จะดึงลูกไก่ออกปุ๊บแล้วเราจะเอามือไปจับแทนอะไรแบบนี้นะทุกคนโอ้ตอนนี้มันมาเป็น3ตัวนะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปทำที่เราจะทำกับดักกันนะโดยผมเนี่ยจะใช้ยานะมาคุมตัวผมนะแล้วก็ผมจะแอบในกองหญ้าแล้วก็เราจะเอาลูกเจี๊ยบโผล่ไว้บนกองหญ้าอะไรแบบนี้ทุกคนเนี่ยมันบินตรงเนี้ยเนี่ยนี่มันคือเหยี่ยวหางแดงนะตัวใหญ่มากทุกคนเนี่ยมันจะบินลงต่ำนะเนี่ยดูดิมันมีตัวหนึ่งในป่าเนี่ยนี่ดูดิ โอ้โคตรใหญ่อะ โอ้ใหญ่มากเนี่ย2ตัว3ตัว เนี่ยบินเนี่ย โอ้คือตอนนี้มันบินมาหาเรานะมันบินมาใกล้มากเนี่ยเพื่อนๆดูดิ เนี่ยมันจะมีอยู่3ตัวนะคือมันเป็นนกเหยี่ยวที่เยอะมากทุกคนนี่ทุกคนดูเนี่ยมันบินแค่ตรงเนี้ย นี่เห็นเปล่า นี่ประมาณนี้นะ เนี่ยมันจะบินอยู่แค่ใกล้ๆตรงนี้นะเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นเปล่าอันนี้มันคือลูกเจี๊ยบนะทุกคนเนี่ยเราจะเอาลูกเจี๊ยบนี่ล่อมันเนี่ยตอนนี้มันได้บินไปทางนู้นนะมันได้บินออกห่างจากเราไปไกลมากแหละโอเคเดี๋ยวเราจะมาวางไว้ตรงนี้นะทุกคนแล้วเราจะไปนอนอยู่ในกองหญ้าเนี่ยนอนในกองหญ้านี้เพื่อว่าล่อให้นกเหยี่ยวตัวนั้นบินมาจับลูกไก่เราแล้วก็เราก็จะเอามือไปจับมันขามันนะทุกคนไป นี่ทุกคนคือว่าโอ้ร้อนมากอ่ะเนี่ยลูกเจี๊ยบนี่ดูดิหัวใจของเขาเต้นไวมากอะนะนี่มันร้อนมากอะ คือว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมไปแอบอยู่ในกองหญ้าเนี่ยแล้วก็นกเหยี่ยว2ตัวตัวใหญ่นั่นน่ะมันได้บินลงไปข้างล่างนู่นแล้วก็มันจะเหลือตัวหนึ่งมันรู้สึกเหมือนมันจะอยู่ในป่านี้เปล่าแต่เราก็นั่งอยู่ตรงกองหญ้านี้ได้ประมาณ5นาที6นาทีนะซึ่งมันไม่มีนกเหยี่ยวออกมาละในทุกคนแล้วก็นกไอ้พวกนกเหยี่ยวนั่นนะตอนนี้มันได้บินหายหัวไปไหนหมดผมก็ไม่รู้แล้วเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งตัวดำๆอ่ะมันเกาะอยู่บนไอ้ยอดไม้ฝั่งนู้นนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือนกเหยี่ยวเฮ้ยมันคือนกเหยี่ยวนะเนี่ยมันได้บินลงไปแล้วอุ้ยมันบินมามันบินมามันบินมา บ้ามันเนี่ยบินมาตอนนี้เราไม่ได้ตั้งตัวเลยนะเนี่ยดูดิมันบินมาตรงเนี้ยเนี่ย แล้วก็มันก็ลงไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นตามไปดูเลย ผมว่าเนี่ยมันน่าจะได้บิน ลงเขาไปข้างล่างนู่นนะเนี่ยข้างในนี่มันเป็นเขาลงไปข้างล่างนู่นน่ะ เนี่ยมันจะลอยจังหวะที่เราเผลออะไรแบบเนี้ยแล้วก็มันก็จะบินผ่านหน้าเราอะไรแบบนี้นะทุกคนโอเคทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะมันได้บินหนีไปหมดแล้วซึ่งอีกตัวที่เมื่อกี้เราเห็นเนี่ยมันได้บินลงเหวไปข้างล่างนู่นนะแล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลี้ยงไก่เลี้ยงลูกเจี๊ยบก่อนนะเนี่ยแล้วก็เราก็จะมาเอาไอ้กองหญ้านั่นนะเอามากองไว้ตรงที่ไม่ร้อนเนี่ยเราจะนั่งอยู่ตรงไม่ร้อนนี่รอนะรอเผื่อว่าวันเนี้ยคือว่าเราจะมารอทั้งวันนะรอดูว่ามันจะมีนกเหยี่ยวหรือนกอินทรีอะไรแบบนี้บินผ่านแถวนี้บอกนะถ้าเกิดว่ามันมีตัวที่เราคิดว่ามันบินมาใกล้ๆบริเวณแถวเนี้ยเราก็จะมาซุ่มอยู่ในกองหญ้ารอแล้วเราก็จะเอาลูกเจี๊ยบรอนะเนี่ยเราจะจับนกเหยี่ยวด้วยมือเปล่านะจังหวะที่ว่านกเหยี่ยวมันบินลงมาจะจับลูกไก่เนี่ยเราต้องรีบคว้าลูกไก่ลงแล้วเราต้องรีบเอามือเปล่าเนี่ยเอาขึ้นไปนะขึ้นไปเราไม่ได้เอามือแบบเอาไปเป็นเหยื่อแทนนั้นเราเอามือแบบจังหวะนกเหยี่ยวบินลงมาปุ๊บเราก็เอามือไปจับขานกเหยี่ยวอะไรแบบเนี้ย คือว่าครั้งนี้เราเนี่ยมาแข่งดูว่าระหว่างไหวพริบของเรากับไหวพริบนกเหยี่ยวนกอินทรีเนี่ยใครมันจะไวกว่านะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะต้องมาเลี้ยงลูกเจี๊ยบเราก่อนนะทุกคนมา นี่เพื่อนๆเนี่ยเราจะเอาเนี่ยเอาข้าวโพดแบบเนี้ยทุบๆเละๆแบบเนี้ยนี่แล้วก็วางไว้เนี่ยแล้วก็เราจะเอาลูกเจี๊ยบเรามาไว้เนี่ยให้มันกิน นี่เดี๋ยวมันก็มากินละ โอเคครับทุกคนแล้วก็คลิปนี้นะครับในที่สุดตอนนี้มันก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับผมแล้วก็คลิปเนี่ยมันก็คงแบบดักไม่ได้นกเหยี่ยวนะทุกคนคือว่าเมื่อเช้านี้เรามานะเรื่องเราแบบมันเกิดขึ้นเร็วมากทุกคนคือว่าตอนที่เราจะลงไปหาข้างล่างว่ามันจะไป เป็นแบบพื้นที่โล่งๆหรือว่าแบบเห็นนกเหยี่ยวบินบนท้องฟ้าบอกพอเราลงไปเรามองเห็นแบบมันอยู่ทางนู้นอยู่ไกลมากแล้วก็เราก็บอกว่าเดี๋ยวเราขึ้นมาที่ข้างบนที่เดิมนะแล้วก็เราจะไปขึ้นรถแล้วก็ไปที่นู่นพอเรามาถึงที่รถเอ้านกเหยี่ยวสองตัวนั้นบินมาหาเราอีกแล้วทีนี้เราก็หาพื้นที่โล่งๆบริเวณแถวตรงเนี้ยเพื่อว่ามาทำเป็นที่กับดักเพื่อจะดักนกเหยี่ยวนะพอแค่เรามาถึงนะแล้วก็นกเหยี่ยวสองตัวนั้นมันก็บินมาแบบบินมาใกล้เรามากแล้วก็เราก็โอ้ต้องรีบทำมากทำแบบวุ่นวายมากทุกคนคือเมื่อเช้านี้นะเราต้องรีบมาตัดหญ้าแล้วก็เอาหญ้าไปปูแล้วก็เราก็เข้าไปนอนในหญ้าพอเราเข้าไปนอนในหญ้าเราเอาไก่โผล่ขึ้นไปเอ้านกเหยี่ยวมันก็บินไปนู่นไกลมากแล้วก็ผมก็เลยต้องมานั่งตรงใต้ต้นไม้นี่แล้วก็สักพักหนึ่งผมก็เลยคิดออกว่าเรามาทำไอ้ตัวนี้ดีกว่ามันน่าจะแบบสบายกว่านะเพราะมันอยู่ใต้ต้นไม้มันไม่ร้อนเนี่ยแต่ว่าคือมันจะมองเห็นได้ยากหน่อยนะเพราะว่ามันมีใต้ต้นไม้นี่ด้วยมันมีต้นไม้บังด้วยนะโอเคแล้วก็คลิปนี้นะเราก็คงต้องลาทุกคนเพียงเท่านี้นะหวัดดีบ๊ายบาย